สวัสดีค่ะ อรนุชมาแล้วนะคะ อรนุชมารายงานเรื่องเกี่ยวกับเยอรมันก่อน เยอรมันก็ยังกติกาเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะออกมากันวุ่นวายมากนะคะ เพราะไม่อยากฉีดวัคซีน ส่วนคนที่ฉีดแล้วก็มันก็มีเหมือนกันค่ะ มีเหมือนกันทุกประเทศแหละที่มีปัญหาเกิดขึ้นว่าฉีดแล้วมีการสูญเสียเกิดขึ้นหรือเกิดจากโรคประจำตัวหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ สำหรับพี่เนี่ยพี่เป็นโรคประจำตัวนะ พี่มีโรคความดันสูงนะคะ เคยความดันสูงถึง 220 แล้วปรากฏว่าก็ใส่เครื่องวัดความดันเนี่ยแล้วไปทำงานนะ หมอเขาก็เลยบอกว่าสาเหตุเพราะว่าเราอาจจะเครียดกับเรื่องทำงานนะคะ แล้วก็ แต่เป็นมา10กว่าปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังกินยาอยู่ทุกวันเหมือนกัน แล้วก็ไปฉีดวัคซีนปกติ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยนะคะ พี่ไปฉีดจอห์นสันมากับฉีดโมเดอร์นามานะ แล้วก็คงจะต้องมีเข็มที่3อีก เพราะได้ข่าวว่าเขาจะต้องให้ฉีดทุก3เดือน4เดือนนะคะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่ว่า มันอธิบายยากอะนะ กรมอนามัยโลกก็ยังอธิบายหาสาเหตุไม่ได้เลยว่ามาจากเพราะอะไร อันนี้เท่าที่พี่ไปตามข่าวมานะคะ เอาล่ะ วันนี้เรามาคุยกันหลายๆเรื่องหน่อยนึงนะ เพิ่งมีเวลาว่าง โดนทำงานกะเย็นทุกวันเลย เราหากัน6ชั่วโมง ทางนี้เยอรมันเที่ยงค่ะ เที่ยง10นาที เมืองไทยก็ประมาณ6โมงกว่า กลับบ้านกันแล้ว ทานข้าวกันแล้วล่ะนะ คุยเรื่องแรกก็มาคุยเรื่องฟิล์มรัฐภูมิ ฟิล์มรัฐภูมิบอกว่าคนละครึ่งไม่ช่วยให้ฟื้นเศรษฐกิจ ฟิล์มรัฐภูมิเนี่ยนะคะ มาเป็นจะมาเล่นจะมา ลงเล่นการเมือง ฟิล์ม พี่ว่าเองเนี่ยนะจะต้อง เองเนี่ยจะต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งหรือจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่รัฐบาลก็จัดหาให้กับคนยากคนลำบากนะอย่าสักแต่ว่าเอาความคิดของตัวเอง หรือไปดูไอ้พวกข่าว จานข้าวสารจานน้องหมาอะไรพวกเนี้ยข่าวสารอะไรพวกเนี้ยที่จริงเนี่ย จะเล่นการเมืองศึกษาเรื่องการเมืองก่อน เองศึกษาเรื่องการเมืองแล้วเองค่อยออกมาวิเคราะห์ไอ้วิเคราะห์โครงการละครึ่งเนี่ยเองเห็นไหมเนี่ยว่าเองโดนเขา ด่าเอง สารพัด ว่าสมองเองเนี่ยนะ จริงๆเนี่ยนะไอ้ข้าจะบอกเองอย่างหนึ่งนะไอ้เวลาลงเล่นการเมืองเนี่ยเขาจะขุดประวัติพวกเองออกกันมาหมดเลยไม่ว่าพวกเองจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ลงมาเล่นการเมืองถ้าพวกเองเคยโกงเขาพวกเองเคยติดคุกจะสารพัดเรื่อง เขาขุดพวกเองมาหมดเหมือนคนบางคนเนี่ย มาลงมาเล่นการเมืองตีเมีย หรือจะแดกขี้เมาโดนจับใบขับขี่หรือจะทำคนท้องแล้วไม่รับผิดชอบ นะข้าบอกเองแล้วนะข้าเตือนเองนะถ้าเองอยากจะเล่นการเมืองเนี่ย เองมาให้มันถูกทางเองวิเคราะห์วิจารณ์ให้มันถูกทางจะได้ไม่ต้องมีคนเนี่ย เขางัดประวัติเสียๆของพวกเองออกมาไม่ว่าพวกเองจะเป็นใครก็แล้วแต่ เอาแล้วนะก่อนที่จะวิเคราะห์อะไรออกมาข้าวิเคราะห์ให้เองฟังแล้วนะว่าการที่จะลงมาเล่นการเมืองเนี่ยเองอย่าลืมนะ สายสืบมันเยอะนะเว้ยเดี๋ยวนี้น่ะและการสื่อสารน่ะมันง่ายนะมึงทั้ง Twitter ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ทั้งสารพัดอย่างยิ่งเฟซบุ๊กเนี่ยเฟกโอ้ยเฟกเฟซบุ๊ก นะมันเยอะหมดเลยนะเอาล่ะข้าเตือนสติเองก่อนนะลูกโตยัง เป็นห่วงจังเลยลูกเองโตยัง ยังไงก็ดูแลลูกด้วยนะสอนลูกดีๆด้วยในอนาคตนะคะลูกจะได้เป็นเด็กที่ดีของชาติไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็แล้วแต่นะ ลูกพวกเองลูกพวกเองอ่ะพวกเองอะข้าก็ไม่รู้หรอกพวกเองอะเป็นใครพวกเองพวกประเภทที่ว่าขายแล้วพวกเองก็ไม่รับผิดชอบ แล้วทีนี้จะมาคุยกันเรื่อง การที่พวกมันเนี่ยไปกันที่ สยาม พารากอนใช่ไหมคะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ สยามพารากอน แล้วก็มึงก็ไปลุกลามต่อ ที่หน้าวัง กูจะบอกเลยพวกมึงอย่างหนึ่งนะ ข้าดีกว่าเอาข้ากับเองดีกว่าอย่าเอากูกับมึงเลยนะเอาข้ากับเองข้าจะบอกเลยพวกเองอย่างหนึ่ง พวกเองเนี่ยนะ มันล่วงเกินมาก แล้วมึงรู้พวกเองเนี่ยรู้ไหม ว่าคนไทยเนี่ย หลายๆสิบล้านคนเนี่ยที่เขา รักสถาบัน ที่เขารักพระเทพ พระเทพเนี่ยพระองค์เนี่ยพระราชกรณียกิจพระองค์เนี่ยมาก มากเกินคำบรรยายเพราะตั้งแต่กูข้าเกิดมาเนี่ยข้าก็เห็นมาตลอด ว่าพระองค์ไหนเสด็จไปที่ไหนพระองค์ไหนทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง เข้าข่ายพวกเองเนี่ยบรรพบุรุษปู่ย่าตายายพวกเองเนี่ยไม่ได้สั่งสอนก็ถึงได้บอกไงสมัยก่อนต้องไปตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร ถอนรากถอนเหง้า ยุคนี้ก็เลยไม่มีตัดหัวบั่นหัวซะ และอีกอย่างหนึ่งที่ข้าสงสัย ว่ารัฐบาลเนี่ย ข้าจริงๆเนี่ยข้าชอบนะข้าชอบรัฐบาลลุงตู่ เพราะข้าเห็นสิ่งดีๆที่เขาทำกันให้ขึ้นมาแต่สิ่งเลวร้ายก็มีในรัฐบาลชุดนี้ ข้าไม่ได้รักแบบหัวปากหัวปามหรือจะว่าข้าเป็นติ่งลุงตู่ 100% ก็ไม่ใช่ ข้าชอบลุงตู่แต่ข้อบกพร่องก็มีเหมือนกันกับลุงตู่ นะคะ แต่แล้วแต่ทุกวันนี้ก็ยังเชื่อมั่นในลุงตู่ เชื่อมั่นในนักการเมืองบางคน นะ ทำไมฝ่ายความมั่นคง ตำรวจกูเห็นแถลงการกันจังเลยกับตำรวจเนี่ย มีกฎหมายแม่งทุกข้อเลย กฎหมาย112กฎหมายอันธพาลกฎหมายลุกลานสถานที่ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเล็กๆแต่กฎประเทศไทยมีหมดทุกกฎหมายแต่ข้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมปล่อยมาได้ขนาดนี้ตั้งแต่ปี62ไปปลายปีมา63 64นี่มา65แล้ว ฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลหรือจะเป็นกรมกระทรวงอะไรก็แล้วแต่กรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกูข้าไม่รู้หรอกว่ามันจะมีกรมอะไรมั่ง ที่จะออกมาปกป้องสถาบันเนี่ยออกมาทำให้มันเฉียบขาดเนี่ย ละลานด่าหมิ่นด้วยถ้อยคำหยาบคาย เหมือน พวกมึงจะปฏิรูปสถาบัน อีไมายยังไงอะเรื่องไปถึงไหนแล้วล่ะ ไอ้วิทยานิพนธ์สตรอเบอรี่จุฬาอีไมายอีลุงได้ใส่ข้อตีนออกมา พวกมึงได้พวกเองได้ประกันตัวกันออกมา แต่กูก็ยังไม่รู้เลยคดีไปถึงไหนกันบ้างแล้วเนี่ยกับอีไมายเนี่ยไปถึงไหนละ ไอ้สี่ข้อหน้าสถานทูตเยอรมันใช้คำหยาบคำหมิ่นคำที่ว่าไม่บังควรเนี่ย แล้วจัดไม่ได้จัดการไม่ได้ไก่ม็อบพวกนี้ไม่ก็ ไอ้นี่คือแปลกอะนะพลเมืองดีๆประชาชนดีๆหัวสมองดีๆเนี่ยเขาก็ย้อนถามกันมาเนี่ยให้ประชาชนไปจัดการกันเองดูซิสชอมั่งกปปสไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยประชาชนทั้งนั้นออกมาจัดการออกมาแจ้งความกันเหมือนพี่ศรีเนี่ยพี่ศรีก็ออกมาจัดการเอง แล้วมันจะให้เลื้อรังกันถึงขนาดไหนเนี่ยปกป้องตัวเองยังไม่ได้กันเลยนะการเมืองคนออกมาด่ากันโจมตีกันปกป้องตัวเองไม่ได้ปกป้องสถาบันไม่ได้ แล้วกูก็ข้าไม่เข้าใจเหมือนกันว่านักการเมืองรุ่นไหนนะถึงจะปกป้องสถาบันได้ แปลกใจไหมคะ น่าแปลกใจนะพี่ก็ว่าแปลกใจนะเนี่ย ไม่อยากล่วงเกินมากไปกว่านี้หรอก ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยที่อยู่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเนี่ยข้าถามหน่อยที่พวกเองทำอะไรกันไม่ได้เลยเหรอพวกเองนั่งถือกฎหมายอยู่ในมือเนี่ยฝ่ายความมั่นคงเนี่ยพวกเองไปอยู่ที่ไหนกันหมดทำไม่ได้ก็เปลี่ยนคณะค่ะลุงตู่เอาคนอื่นขึ้นมา นี่ไงอิทธิพลถึงไม่หมดไปจากประเทศไทยเนี่ยเพราะเกรงใจกันไปเกรงใจกันมาลูกท่านหลานนายเนี่ย นี่ไง แม่งละลาน ละลานทุกสถานที่เนี่ยทำอะไรไม่ได้ มึงลองไปอยู่ประเทศอื่นกันสิพวกเองอะไปอยู่ประเทศอื่นแล้วพวกมึงเราไปทำละลานกันแบบนี้สิมีไหมนี่เมืองไทยนี่กูก็ไม่ข้องใจอยู่เนี่ย แม่งปล่อยกันไว้ได้ยังไงวะ ปล่อยจนคนต้องออกมาจัดการเองเนี่ยให้กูพูดซ้ำพูดซากข้าพูดอย่างนี้อีกกี่ร้อยครั้งข้าก็พูดได้ ขนาดข้าอยู่ต่างประเทศข้ายังเบื่อเลยเนี่ยเห็นเมืองไทยเนี่ย ข้าไม่ได้เฉพาะประเทศเมืองไทยอย่างเดียวนะที่นี่ข้าก็พูดถึงเหมือนกันสถานทูตเยอรมันถ้ามีปัญหาขึ้นมาถ้าช้าขึ้นมาถ้ามีข่าวสารไม่ดีหลุดลอดออกมาที่เกี่ยวข้องกับสถาบันข้าก็พูดไม่ใช่ข้าไม่พูด เพราะถือว่าทำตัวถูกต้องตามกฎหมายอยู่โดยถูกต้องตามกฎหมายประเทศไหนเราก็มีสิทธิ์ที่จะพูด คนไทยที่เขาจงรักภักดีเขาอยู่ทั่วโลกเพียงแต่เขาไม่ออกมาแสดงตนแค่นั้นแหละ เขาเงียบก็เป็นพลังเงียบอยู่ต่างประเทศเยอรมันเนี่ยเยอะแยะเลยพลังเงียบ ไอ้พลังไม่เงียบที่มึงออกมาแหกปากกันน่ะข้าเก็บไว้หมดอะของพวกเองน่ะ มีเหรออีพิมพ์คนเดียว แม่งไปหน้าเชียงใหม่ ไปหน้าวัน รับพระราชทาน ปริญญาบัตร นี่มึงไปนครสวรรค์ ไปรับเสด็จ มึงบอกมึงจะไปรับเสด็จแล้วมึงเขียนไพ่ป้าด้วยสีดำผ้า ของมัน ใช้สีดำเขียน สีดำเนี่ยนะป้ายผ้าเนี่ย พวกเองเนี่ยต้องเก็บเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นใครแล้วแต่ที่พวกเองมีความคิดแบบนี้พวกเองต้องเก็บเอาไว้ให้ไว้เขียนงานศพให้พ่อแม่พวกเอง พี่น้องพวกเองหรือว่าผัวเองลูกเองเองเก็บไว้เขียนไว้เลย หน้าเมรุ หรือจะเป็นหน้าไหนก็แล้วแต่เองนับถือศาสนาแล้วเองก็ไปเขียนของเองเอาไว้ เขียนเลย เขียนเลยว่าพ่อแม่เองถึงกับมรณกรรมแล้วเอาป้ายผ้าน่ะเขียนใหญ่ๆไปหน้าวัดนั่นน่ะ มึงเผาวัดไหนมึงก็เขียนวัดนั้น แค่มึงเขียนแค่นี้มึงก็ผิดแล้วแต่ข้อหาอะไรอีกล่ะ ข้อหาอะไรคะที่มันจะหนักแน่นเนี่ยที่พวกมันจะไม่ได้ประกันตัวเลยเอาพวกมันไปดัดสันดาน ไม่เห็นมันหมดสักทีเลย3 ปี 5 ปีก็ยังอยู่แบบเนี้ย ใครจะจัดการได้กูก็ยังไม่รู้ใครจะจัดการได้เลยกูนั่งดูมา3 ปีแล้วเนี่ยให้พวกมันหมิ่นกันอยู่อย่างเงี้ย หมิ่นแล้วหมิ่นอีกหมิ่นแล้วหมิ่นอีก เพชรก็เหมือนกันกูบอกแล้วไพลินล้อมเพชรพวกมึงก็ยังไม่ไปหาข้อมูลกันว่าไพลินล้อมเพชร เพชรไดมอนด์เพชรโทพวกมึงก็ยังออกกันมาแซะกันอยู่ดี ถามเหรอหากการเมืองจะเล่นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ควรจะเล่นมุมไหนดี หากการเมืองจะเล่น เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ควรจะเล่นในมุมไหนดีกูถามมึงหน่อยที่เขาเลือกมันขึ้นที่เขาเลือกพวกมึงกันขึ้นมาเนี่ย นักการเมืองเนี่ย ไม่ว่าพวกมึงจะอยู่เขตไหนตำบลไหนอำเภอไหนก็แล้วแต่เขาเรียกร้องมึงทำอะไร น้ำไม่ถึงไฟฟ้าไม่ถึงถนนไม่ดี ประชาชนเดือดร้อนข้อหาอะไรบ้างที่เขาเลือกพวกเองเข้ามาเวลาพวกเองไปหาเสียงอย่างเงี้ย เขาเรียกพวกเองเข้ามาเพราะว่าเขาต้องการให้พวกเองมาให้ความช่วยเหลือเขาไม่ได้ให้พวกเองมาถามว่า จะเล่นการเมืองเรื่องเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย พระมหากษัตริย์มีก่อนที่พวกเองจะมาเป็นนักการเมืองอีก มีก่อนที่พวกเองเนี่ยหลายๆรุ่นยังไม่ได้เกิด พวกเองต้องเอาหัวสมองพวกเองเนี่ยนะไปทำความดีให้กับประชาชน เพราะไม่มีใครสนับสนุนหรอกคนไทยทั้งประเทศไม่มีใครสนับสนุนหรอก เองไปหาเสียงเลยครั้งต่อไปเนี่ยอีกปีหน้าเนี่ย กูอยากเห็นจริงๆเลยมึงไปหาเสียงกันใหม่แล้วมึงก็บอกเลยว่าจะมาปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ กูจะดูเหมือนกันน่ะ ว่าพวกมึงจะได้มาเป็นรัฐบาลกันไหมไปหาเสียงกันใหม่ไปรุ่นใหม่เนี่ย แล้วถ้าปราบไม่ได้ไก่พวกเนี้ยเหรอพวกมึงไม่ต้องไปลงเลือกตั้งกันแล้ว แค่เด็กเมื่อวันซืนเด็กถอยพวกนี้ยังปราบกันไม่ได้เลย กฎหมายศักดิ์สิทธิ์ ข้าก็ยังข้องใจเหมือนกันว่ากฎหมายศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ถ้าคนถือกฎหมายแล้วทำให้กฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์ จับแล้ว มีคดีแล้ว มันก็ยังออกกันมาอีก ประกันตัวแล้วมันก็ยังออกมาทำเหมือนเดิม ส่วนเรื่องพวกมึงจะไปร่วมเพศกันไงก็เรื่องของพวกมึงเพราะพวกมึงเนี่ยมันร่วมเพศกันมานานแล้วกูถามมึงหน่อยดิไอ้นิวมท.1เนี่ย ไอ้นิวเนี่ยที่มึงมีเรื่องอยู่เนี่ย ตอนมึงร่วมเพศกับเขาเนี่ย ไม่ใส่ถุงยางเนี่ย กูถามดิ หัวอยู่ตรงไหนหัวผู้หญิงอยู่ตรงไหนหัวผู้หญิงอยู่บนหมอนนะป่ะ น้องถ้าหัวน้องอยู่บนหมอนนั่นก็แปลว่าน้อง ร่วมสมัครใจ คนเราเนี่ยนะจะร่วมเพศกันได้เนี่ยนะถ้าไม่ร่วมสมัครใจนะมันต้องมีการต่อสู้ เหมือนคนเนี่ยที่เสียชีวิตจากการโดนข่มขืนเนี่ยที่เขาต้องสู้ปกป้องตัวเองเนี่ย แล้วมาเสียชีวิตเนี่ยมันมีเยอะในโลกนี้ไม่ใช่แต่เมืองไทยทั่วโลกนี่แหละ ที่เขาปกป้องตัวเองกันแล้วเขาก็เสียชีวิต แต่อย่างไอ้คดีไอ้นิวเนี่ยกูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก ปกป้องตัวเองไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพียงแต่มึงไม่ใส่ถุงยางแค่นั้นเอง นะก็เลยมีปัญหาเกิดขึ้นพวกเองนะมันมีมานานแล้วล่ะ ไอ้เรื่องการร่วมเพศของพวกเองมันมีมานานแล้วตั้งแต่ที่พวกเองไปสร้าง ไอ้กระต๊อบอยู่ข้างทำเนียบนั่นน่ะที่เขาไปรื้อกระต๊อบพวกเองเนี่ยมีทั้งเซ็กทอยมีทั้งถุงยางมีผ้าอนามัยมีทุกอย่างพวกเองน่ะมันนานกันมาแล้วร่วมเพศ มันเป็นเรื่องของพวกเองจะสมยอมหรือไม่สมยอมพวกมึงไม่ต้องมาฆ่ากันเองพวกมึงไม่ต้องเอามาแฉกันเองหรอกคนเขารู้กันหมดแหละ นะ ที่มันเรื่องมันแตกเพราะอะไร เพราะมันกลัวกันจะท้องไงเพราะไม่ใส่ถุงยางขนาดรัฐบาลเขาจะแจกถุงยางให้พวกเองแล้วนะเพราะเขารู้ว่าพวกเองสันดานไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่ อย่าลืมนะก่อนที่พวกเองจะมาลงเลือกตั้งกันในคราวหน้าพวกเองก็ประกาศให้ประชาชนรู้ไป เพราะพวกเองนักการเมืองอยู่แค่4 ปีแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวมึงก็จากสภาแล้วก็มาเลือกตั้งกันใหม่ สถาบันเนี่ยนะพระมหากษัตริย์จะต้องอยู่คู่กับแผ่นดินไทยจนกว่าจะไม่มีแผ่นดินไทยในพื้นที่ แผนที่โลกพวกมึงจำใส่หัวกระบาลเอาไว้ แล้วข้าก็จะฝากบอกเองอีกอย่างนึง อะไรอะไรก็แพงทั้งแผ่นดิน ไม่ใช่เฉพาะที่เมืองไทยแพงทั้งแผ่นดินนะคะนักวิชาการนักวิเคราะห์นักวิจารณ์นักอัปรีทั้งหลาย มันแพงกันทั่วโลกแหละประเทศอื่นเนี่ยเขาชิบหายกว่าประเทศไทยอีกประเทศอื่นก็ไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำใช้ พวกมึงเนี่ยไม่เคยไปดูประเทศอื่นเลย ประเทศที่เขาชิบหายล่วงหน้าไปเนี่ย ประเทศที่อยู่แถวๆที่พวกมึงอยากคิดว่าประเทศนั้นเจริญแล้วอะ แพงทั้งนั้นแหละโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงประเทศไหนมั่งอะไรที่ของไม่แพงประเทศเนี้ย ประเทศนี้ก็ของแพงเยอรมันก็ของแพงขึ้นหมดทุกอย่างเหมือนกัน อะไรที่ขึ้นได้น้ำมันพืชเขาก็ขึ้นราคาขึ้นกระโดดทีเดียว40 เซนเพิ่มขึ้นมา40 เซนนี่ก็ตกแล้วประมาณกับ20 กว่าบาท ขึ้นพรวดเดียวไข่ที่นี่ ใบละ7 บาท แผงหนึ่ง ลูกละ7 บาท แผงละ2 ยูโร3 ยูโร ไข่ที่นี่6 บาท7 บาทลูก5 บาทเหรอ5 บาทกูว่า ไข่สาวน่าจะได้5 บาทลูกนึงไข่ลูกเล็กๆออกใหม่ๆ แพงทั้งนั้นแหละน้ำมันรถก็ขึ้นราคาที่ไหนก็ขึ้นราคาทั่วโลกนั่นแหละพวกมึงเนี่ยอย่ามางมงายกันนักเลยกับประเทศไทยแล้วก็แพงนักวิชาการอะไรของพวกมึงกันมึงต้องวิชาการทั่วโลกให้หมดวิเคราะห์ประเทศอื่นก็บ้างก่อนที่มึงจะมาวิเคราะห์แต่ประเทศไทย รัฐบาลก็ช่วยเต็มที่แล้วเพียงแต่อย่างเดียวแค่นั้นแหละที่ยังไม่ได้ปกป้องสถาบันเต็มที่ แล้วกูก็บอกแล้วนะกูไม่สนใจนะว่าใครจะอยู่หลังม็อบ จะเป็นไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวฝรั่งขี้ข้าที่ไหนก็แล้วแต่จะประเทศ ไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวอุบาทชาติชั่วประเทศไหนกูไม่สนใจกูสนใจแต่ว่าไอ้เด็กอุบาทพวกนี้มันอยู่ในแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นคนในแผ่นดินไทยจะต้อง จัดการตามกฎหมายแผ่นดินไทยนะ เพราะคนไทยเนี่ยกูว่าเริ่มเบื่อแล้วขนาดกูอยู่ต่างประเทศเนี่ย กูออกคลิปมาไม่รู้จักคลิปมากูก็จะเริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน แต่ถ้ากูจะเบื่อเต็มที่กับรัฐบาลกูก็จะต้องเบื่อแบบมีเหตุผล ตอนนี้กูยังมีความอดทนกูยังเชื่อมั่นลุงตู่อยู่ เหมือนที่กูบอกกูเชื่อมั่นเหมือนกันแต่ เป็นบางคน อีกอย่างหนึ่งนะคะรัฐบาล การเปิดการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งไอ้ควาย ไอ้บรรดาสามกีบทั้งหลายยุคทักษิณเนี่ยก็ ยุคทักษิณเนี่ยค่าเหยียบแผ่นดินนะ500 บาทนะมึงไปย้อนดูให้ดีๆยุคทักษิณน่ะใครจำได้มั่ง เหยียบแผ่นดินไทยนะ500 บาทนะมึง แล้วก็ตอนนั้นสุวรรณภูมิสร้างเสร็จใหม่ๆหลังคารั่วชิบหายเลยกูไปรอขึ้นเครื่องกลับมาเยอรมันเนี่ยหลังคาโคตรรั่วเลย ให้กูวิเคราะห์ไหม แล้วตอนนี้มารุ่นรัฐบาลนี่300นี่ก็ยังถูกนะถูกลง200นะสำหรับการเหยียบแผ่นดินไทยสำหรับไอ้คนต่างชาติทั้งหลายที่จะไปเที่ยว การท่องเที่ยวของประเทศไทยหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่มีความรับผิดชอบอยู่ในการของประเทศไทยเนี่ย เกี่ยวกับคนต่างชาติที่จะไปเที่ยวประเทศไทยหรือจะคนไทยก็เหมือนกัน ค่าฉีดวัคซีนแล้วข้าไปถึงเมืองไทยก่อนที่ข้าจะขึ้นเครื่องข้าจะต้องไปโดนค่า กระดาษเอกสารรับรอง75 ยูโร พอไปถึงเมืองไทยข้าต้องไปโดนค่าตรวจอีก 3,000 บาทเมืองไทย ครั้งแรกและอีก5 วันข้าก็ต้องไปตรวจอีก 3,000 แล้วข้าไปอยู่ที่ไหนข้าต้องโดนตรวจอีกข้าต้องโดนตรวจ3 ครั้งครั้งละ 3,000 บาทที่เมืองไทยข้าเป็นคนไทย ฝรั่งก็เหมือนกัน และข้าก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่ ว่าถ้าข้าฉีดวัคซีนข้าไม่เป็นโควิดโคโรนาแต่เวลาข้าไปตรวจที่เมืองไทยแล้วข้าเกิดเป็นโควิดโคโรนาข้าก็จะต้องโดนกักตัวในโรงพยาบาลที่รัฐบาลรับผิดชอบ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าโดนกักตัวขึ้นมา 60,000 70,000 50,000 เอาต่ำๆกี่วัน อาทิตย์หนึ่ง10 วัน นี่คือราคาคนไทยนะ เท่าที่ข้ารู้มา แต่ถ้าเป็นสามีฝรั่งผัวฝรั่งเป็นแสน เพราะว่าถ้ามานั่งวิเคราะห์ดูเนี่ยนะ เดี๋ยวนี้บ้านเราในความเชื่อถือมันน้อยลงค่ะ น้อยลงมากเลย ความเชื่อถือน้อยลงมากคือหนึ่ง กฎหมายไม่เป็นกฎหมาย ตั้งกติกาเอาเปรียบการท่องตั้งกติกาเอาเปรียบคนที่จะเข้าไปเที่ยวในเมืองไทย ขนาดคนไทยก็ด้วยกันยังวิเคราะห์กันได้วิเคราะห์กันได้ถูก รัฐบาลคะ รัฐบาลควรที่จะมีกำหนดการเนี่ยกำหนดการที่จะไปท่องเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยให้มันแน่นอน นะกักตัวตรงพอไปถึงเมืองไทยต้องไปกักตัวโรงแรมเสีย 5,000 บาทต่อหนึ่งคน ครั้งแรก แล้วหลังจากนั้นอีก5 วัน ก็ต้องไปเสียค่าตรวจครั้งแรกก่อนกักตัว 3,000 บาทโดนค่าตรวจนี่ยังไม่คิดค่าโรงแรมอีก 5,000 ต่อหนึ่งคืน แล้วหลังจากนั้นอีก5 วันต้องไปโดนค่าตรวจอีก 3,000 บาท ถ้าโอเคเรียบร้อยกูจะไปอยู่ภูเก็ตเขาบอกกูไปถึงภูเก็ตกูต้องไปเสียค่าตรวจอีก 3,000 บาท แล้วขณะที่ตรวจเนี่ยถ้าเป็นโควิดขึ้นมาหรือติดโควิดขึ้นมามีผลออกมาอรนุชคุณเป็นโควิดนะคะ ดิฉันก็จะต้องไปโดนกักตัวกับโรงพยาบาลที่รัฐบาลเลือกให้ เสียเงินอีกแล้ว อยู่ประเทศเยอรมันมา3 ปีไม่เป็นโควิดไม่แน่ไปประเทศไทยอาจจะเจอตรวจอรนุชคุณเป็นโควิดนะคะ ว่าไงคะ อันนี้ถามเพื่อความข้องใจ ฝากไปถึง คนที่ออกกฎกติกาด้วยนะคะว่าอย่าเอาเปรียบมากนะคะ เราพร้อมที่จะไปเมืองไทยเราพร้อมที่จะแต่อย่าเอาเปรียบกันถึงขนาดนี้ มันเป็นการเอาเปรียบที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อยากได้อย่างเดียวอ่ะกูจะเอาอย่างเดียวอ่ะ นะฝรั่งก็ไม่ได้รวยทุกคน ฝรั่งมีเหมือนกันกับฝรั่งขี้ข้าฝรั่งนอนข้างถนน ฝรั่งทำงานมีทุกตำแหน่งงานเหมือนบ้านเรา กวาดขยะ เก็บขยะ นั่งโต๊ะทำงานทำงานธนาคาร engineer เขามีหมดวิศวะอะไรเขาก็มีหมดเลย ฝรั่งขี้ข้าก็มีนอนข้างถนนก็ตามที่บอก ฝรั่งเงินเดือนน้อยกู้เงินไป กู้ธนาคารเพื่อที่จะไปเที่ยวเมืองไทยปีละครั้ง อันนี้ฝรั่งคุยพูดให้ฟังนะระบายความในใจให้ฟังอย่าลืมนะคะรัฐบาลฝรั่งไม่ได้รวยทุกคนในโลกค่ะ ฝรั่งจนกว่าคนไทยเยอะแยะไป โอเคนะคะวันนี้อรนุชพูดนาน24 นาทีนะแล้วยังไงก็พูดผิดพูดถูกก็ใครยังไงก็เขียนมาอธิบายให้พี่ฟังด้วยนะคะคุณป้าคุณยายก็เขียนอธิบายมาด้วยให้ลูกหลานเขียนมานะ เราก็พูดกันแบบคำตรงๆนี่แหละ ไม่ต้องอ้อมค้อม อย่าลืมนะพวกบรรดาชอบ จาบจ้วง หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ถ้าจัดการไม่ได้ ท่านอย่าหวังเลยในอนาคต ประชาชนอาจจะเปลี่ยนใจขึ้นมาสักวันก็ได้ โอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ